ไม่ใช่แค่ดวงขึ้นแต่เป็นการสั่นสะเทือนไปถึงสวงสวรรค์ ปลุกเหล่าเทพยดา เปิดสมุดบัญชีทองคำ เป็นการยกระดับเรื่องส่วนตัว ดวงชะตา ให้กลายเป็นเรื่องระดับจักรวาลทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพิเศษที่สวรรค์จับตามองในช่วงเวลาที่แกนโลกสั่นสะเทือนและส่งผลต่อพลังงานรอบตัวเราอย่างลึกซึ้ง ได้เกิดปรากฏการณ์แห่งดวงดาวที่หาชมได้ยากยิ่งเมื่อดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโชคลาภและโอกาส ได้โคจรทำมุมตรีโกณอันเป็นมงคลกับดาวอาทิตย์ ดาวเกษตรประจำเรือนของชาวราศีสิงห์อย่างสมบูรณ์ นี่คือสัญญาณจากจักรวาลที่บ่งบอกว่าวัฏจักรแห่งความภาคเพียรของชาวราศีสิงห์ได้เดินทางมาถึงจุดบรรจบแล้วพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ความเป็นผู้นำและบารมีที่ท่านได้สั่งสมมาโดยธรรมชาติบัดนี้กำลังจะปรากฏผลเป็นรูปธรรมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พลังงานนี้จะส่งผลโดยตรงต่อประตูแห่งโภคทรัพย์ของท่านให้เปิดออกกว้างอย่างเต็มที่กระแสธารแห่งความมั่งคั่งจะไหลเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดฝันอาจเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ท่านมองข้ามไป การลงทุนที่เคยหยุดนิ่งกลับพลิบานหรือแม้กระทั่งโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงดวงซึ่งสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล บัดนี้ไม่ใช่เวลาแห่งการรอคอยแต่เป็นเวลาแห่งการเปิดรับท่านไม่จำเป็นต้องร้องขอแต่จงเตรียมภาชนะแห่งชีวิตของท่านให้พร้อมเพราะพรที่จักรวาลกำลังจะมอบให้นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ท่านจะคาดคิด สำหรับแนวทางการปฏิบัติตนเพื่อเสริมสร้างพลังงานและเคล็ดลับในการเปิดภาชนะรับทรัพย์ให้เต็มศักยภาพสูงสุดจักรวาลได้มอบคำใบ้ไว้ผ่านตำแหน่งของดวงดาวแล้วขอเชิญร่วมค้นพบความลับนั้นไปพร้อมกัน Thinking Thoughts Experimental Auto Expand to View Model Thoughts Chevron Right จัดไปเลยไอ้สิงห์ฟังคำทำนายฉบับตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมจากกูและเหล่าปรมาจารย์โหรไม่ว่าจะเป็นหมอลักษณ์ฟันธงหมอช้างทายทักหรือหมอปลายพายกระซิบกูจะรวมพลังมาให้มึงฟังชัดๆเอาไปปรับใช้กับชีวิตซะ 1. ด้านการเงิน สำหรับชาวราศีสิงห์อย่างมึงเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้บอกเลยว่ามันหยดตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวอาทิตย์ 1 ซึ่งเป็นดาวประจำตัวมึงโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลให้มึงมีออร่ามีบารมีใครเห็นก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะหยิบยื่นโอกาสทางการเงินให้แต่ดาวการเงินดาวพุธและดาวศุกร์6ของมึงมันเต้นระบำอยู่หน่อยๆแปลว่าอะไร แปลว่าเงินมันเข้าจริงเว้ยแต่มันก็พร้อมจะไหลออกไปได้ทุกเมื่อเหมือนกันกระเป๋าของมึงตอนนี้เหมือนถังรั่วเติมปุ๊บซึมปั๊บต้องระวังให้ดี ในมุมของหมอลักษณ์แกจะฟันธงเลยว่าราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถพิเศษของตัวเองจากการเป็นผู้นำหรือจากการทำงานหน้าฉากแต่ให้ระวังไอ้ความหน้าใหญ่ใจโตของมึงนั่นแหละตัวปัญหาชอบเปย์เพื่อนฝูงชอบเลี้ยงลูกน้องหรือใช้เงินเพื่อซื้อหน้าตาทางสังคมสุดท้ายจะเหลือไม่ถึงตัวเองต้องหัดปฏิเสธคนให้เป็นบ้างไม่ใช่ใครมาขอก็ให้หมด ส่วนหมอช้างแกจะมองในมุมที่นุ่มนวลกว่าแกบอกว่าช่วงนี้ชาวสิงห์ควรวางแผนการเงินให้เป็นระบบแบ่งเงินเป็นสัดส่วนชัดเจนเช่นบัญชีใช้จ่ายบัญชีออมบัญชีลงทุนอย่าเอาทุกอย่างมารวมกันในบัญชีเดียวเด็ดขาดเพราะมึงจะคุมไม่อยู่และแกยังแนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นเติมน้ำมันตะเกียงบริจาคค่าไฟให้วัดหรือโรงพยาบาลเพื่อเสริมดวงการเงินให้สว่างไสวมีคนคอยอุปถัมภ์ ปิดท้ายด้วยหมอปลายพายกระซิบแกจะมองลึกไปถึงเรื่องของกรรมแกบอกว่าเงินที่เข้ามาช่วงนี้เป็นผลบุญเก่าที่มึงเคยสร้างไว้แต่ให้ระวังเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของคนที่เข้ามาขอยืมเงินแล้วไม่คืนหรือเข้ามาหลอกลวงให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีจริงเขาจะมาทวงคืนในรูปแบบนี้ให้มึงหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไปซะจะได้ไม่มาจองเวรกันอีกสรุปง่ายๆคือเงินเข้าเยอะแต่รายจ่ายก็รอคิวเพียบมึงต้องมีสติในการใช้เงินให้มากที่สุดอย่าปล่อยให้กิเลสและความอยากได้อยากมีมาครอบงำเข้าใจนะไอ้สิงห์ 2. ด้านการงาน เรื่องงานของมึงนะไอ้สิงห์บอกเลยว่าช่วงนี้เหมือนมึงเป็นพระราชาในสนามรบดาวอาทิตย์ 1 ที่เป็นดาวประจำตัวมึงกำลังส่องแสงเจิดจ้าในเรือนการงานกัมมะส่งผลให้ผลงานของมึงโดดเด่นเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเห็นแล้วต้องตบเข่าฉาดไอ้คนนี้มันใช่เลย มีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ท้าทายความสามารถหรืออาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบที่ใครๆก็ต้องอิจฉาความเป็นผู้นำของมึงจะฉายแววออกมาเต็มที่ลูกน้องบริวารจะให้ความเคารพยำเกรงมึงสั่งซ้ายหันขวาหันได้ดั่งใจ หมอลักษณ์เห็นดวงแบบนี้แกต้องฟันธง ว่าเป็นช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริง ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานหรือเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองจังหวะนี้ดีที่สุดให้รีบลงมือทำอย่ามัวแต่ลังเลแต่แกก็เตือนด้วยความหวังดีว่าเด่นนักมักมีศัตรูไอ้พวกขี้อิจฉาในที่ทำงานมันจะเริ่มปฏิบัติการเลื่อยขาเก้าอี้มึงแล้วเว้ยต้องระวังการถูกแทงข้างหลังการถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่าไว้ใจใครเกิน 100% เอกสารสัญญาต่างๆต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบอย่าเซ็นสุ่มสี่สุ่มห้า ทางด้านหมอช้างแกจะให้คำแนะนำในเชิงปฏิบัติ แกบอกว่าชาวสิงห์ควรจะใช้เสน่ห์และความสามารถในการสื่อสารให้เป็นประโยชน์พูดให้น้อยลงฟังให้มากขึ้นเวลาประชุมอย่าเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ลองเปิดใจรับฟังไอเดียจากลูกน้องบ้างจะทำให้ทีมเวิร์กดีขึ้นและยังแนะนำให้ไปไหว้พระพิฆเนศเพื่อขอพรให้ปัญญาบังเกิดและขจัดอุปสรรคในการทำงานให้หมดสิ้นไปจะช่วยให้งานที่ว่ายากกลับกลายเป็นง่ายขึ้น มาทันที สำหรับหมอปลายพายกระซิบแกจะเตือนเรื่องที่มองไม่เห็นแกบอกว่าที่ทำงานของมึงมีเจ้าที่เจ้าทางที่แรงอยู่เหมือนกันการที่งานมึงจะรุ่งหรือจะร่วงบางทีก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ด้วยให้หาพวงมาลัยหรือของหอมๆไปไหว้ศาลพระภูมิหรือโต๊ะทำงานของตัวเองบ้างบอกกล่าวท่านให้ช่วยเปิดทางให้การงานราบรื่นและให้ระวังคำพูดคำจาอย่าไปพูดจาลบหลู่หรือท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานเด็ดขาดโดยรวมแล้วการงานมึงอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมแต่ต้องบริหารคนและจัดการกับศัตรูให้เป็นมึงถึงจะเป็นราชสีห์ที่ครองบัลลังก์ได้อย่างสง่างาม 3. ด้านโชคลาภ ไอ้สิงห์มาฟังเรื่องโชคลาภของมึงดีๆคำว่าโชคลาภในทางโหราศาสตร์มันกว้างกว่าแค่การถูกหวยนะเว้ยมันหมายถึงลาภผลที่ได้มาแบบไม่คาดฝันหรือโอกาสดีๆที่วิ่งเข้ามาหาเองดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงคือดาวพฤหัส และดาวราหูซึ่งตอนนี้ตำแหน่งของดาวเหล่านี้บ่งบอกว่ามึงมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยเข้ามาแบบฟลุกๆอาจจะไม่ใช่เงินก้อนโตเสมอไปแต่อาจมาในรูปแบบของขวัญของกำนัลหรือมีคนเสนองานพิเศษที่ให้ผลตอบแทนดีเกินคาด หมอลักษณ์แกจะฟันธง ว่าโชคลาภของชาวสิงห์มักจะมาจากผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจอาจจะเป็นเจ้านายที่ถูกใจผลงานเลยให้โบนัสพิเศษหรือพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ดีๆก็ยกมรดกหรือให้เงินก้อนมาตั้งตัวโชคของมึงไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเพียวๆแต่มาจาก connection และบารมีที่มึงสร้างไว้แต่ราหูที่เล็งอยู่ก็เตือนว่าระวังจะได้ทุกขลาภคือได้ของมาแล้วมีปัญหาตามมาทีหลังเช่นได้รถมาแต่ซ่อมบ่อยได้ที่ดินมาแต่มีปัญหาเรื่องคดีความต้องตรวจสอบให้ดีก่อนจะรับอะไรจากใคร ด้านหมอช้างแกมองว่าโชคลาภของมึงผูกกับการเดินทางและคนต่างชาติการเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศในช่วงนี้มีโอกาสจะได้ดีลพิเศษหรือได้เจอกับคนที่นำพาโอกาสดีๆมาให้และถ้ามึงทำงานที่ต้องติดต่อกับคนต่างชาติภาษาต่างประเทศจะยิ่งเสริมดวงด้านนี้ให้ปังขึ้นไปอีกหมอช้างแนะนำให้ลองทำบุญกับคนเดินทางหรือบริจาคเงินให้กับมูลนิธิที่ช่วยเหลือชาวต่างชาติจะเป็นการเปิดดวงรับโชคจากทิศทางนี้โดยตรง ส่วนหมอปลายพายกระซิบแกมองว่าโชคลาภของมึงมาจากบุญเก่าที่เคยทำมาล้วนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวมึงกำลังจะตอบแทนความดีที่เคยทำไว้อาจจะมาในรูปแบบของการดลใจให้ไปเจอของดีราคาถูกหรือมีคนเอาของมีค่ามาให้โดยเสน่หาแต่แกก็เตือนว่าอย่าโลภมาก เมื่อได้โชคมาแล้วให้แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อยอดทันทีเหมือนเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงไม่ให้มอดดับโชคลาภจะได้มีเข้ามาเรื่อยๆอย่าเก็บไว้คนเดียวจนหมดสรุปคือโชคลาภมีเข้ามาแน่แต่จะมาจาก connection การเดินทางและบุญเก่าไม่ใช่จากการนั่งรอนอนรอเฉยๆมึงต้องขยับตัวออกไปหามันด้วย 4. ด้านความรัก มาถึงเรื่องหัวใจของราชสีห์อย่างมึงบอกเลยว่ามันร้อนแรงเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันดาวศุกร์ 6 ดาวแห่งความรักและความปรารถนากำลังโคจรทำมุมที่ส่งเสริมเสน่ห์ของมึงให้พุ่งกระฉูดไม่ว่ามึงจะเดินไปไหนก็จะมีแต่คนเหลียวมองออร่ามันจับจนคนอยากเข้ามาทำความรู้จักสำหรับคนโสดนี่คือช่วงเวลาทองของมึงเลยไว้มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจแบบปุบปับอาจจะเจอกันในงานสังคมงานเลี้ยงหรือจากการแนะนำของเพื่อนฝูงคนที่เข้ามาก็มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงมีตำแหน่งหรือฐานะดีแต่ต้องระวังหน่อยเพราะอาจจะเจอรักซ้อนหรือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาพัวพัน มึงต้องเช็คให้ดีก่อนจะถลำใจลงไป หมอลักษณ์เห็นดวงความรักแบบนี้ต้องฟันธงว่าเสน่ห์แรงจนเกิดเรื่องคือมันดีจนน่ากลัวมึงจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะจนเลือกไม่ถูกและอาจจะทำให้เกิดปัญหารถไฟชนกันได้ง่ายๆแกเตือนให้มึงมีความชัดเจนอย่าจับปลาสองมืออย่าให้ความหวังใครไปทั่วเพราะสุดท้ายแล้วมึงอาจจะไม่เหลือใครเลยส่วนคนมีคู่ต้องระวังเรื่องทิฐิของตัวเองให้มากที่สุดความเป็นสิงห์ของมึงมันไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆพอมีปัญหากันก็ชอบเอาชนะชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลช่วงนี้ดาวอังคาร ก็เข้ามาผสมโรงด้วยยิ่งทำให้มีโอกาสทะเลาะกันรุนแรงเรื่องไม่เป็นเรื่องต้องหัดใจเย็นๆแล้วนึกถึงวันแรกที่รักกันให้มากๆหมอช้างแกแนะนำว่าสำหรับคนมีคู่ให้หมั่นเติมความหวานให้กันบ้างลองชวนกันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศหรือหาสิ่งที่ชอบทำร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นและให้ระวังเรื่องคำพูดอย่าพูดจาข่มหรือดูถูกคนรักของตัวเองเด็ดขาดเพราะมันจะทำลายความรู้สึกกันในระยะยาวสำหรับคนโสดหมอช้างบอกว่าให้ลองเปิดใจกับคนที่อายุแตกต่างกันมากๆไม่ว่าจะเป็นแก่กว่าหรือเด็กกว่าอาจจะเจอคนที่ใช่ในรูปแบบที่มึงไม่เคยคาดคิดมาก่อน ส่วนหมอปลายพายกระซิบแกจะมองไปที่เรื่องของคู่บุญคู่กรรมแกบอกว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ถ้าคุยกันแล้วรู้สึกสบายใจชีวิตเจริญขึ้นนั่นคือคู่บุญแต่ถ้าคบกันแล้วมีแต่เรื่องเดือดร้อนชวนกันไปในทางเสื่อมนั่นคือคู่กรรมให้ใช้สติพิจารณาให้ดีอย่าใช้แค่ความหลงไหลชั่ววูบสำหรับคนมีคู่ถ้าทะเลาะกันบ่อยๆให้ลองชวนกันไปทำบุญร่วมกันเช่นปล่อยปลาหรือถวายของเป็นคู่ให้วัดเพื่อแก้เคล็ดและลดแรงอาฆาตจากเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาในรูปแบบของคู่ครองสรุปง่ายๆคือเสน่ห์แรงจัดแต่ก็มาพร้อมกับปัญหามึงต้องใช้สติ มากกว่าอารมณ์ในการจัดการเรื่องความรัก 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวสิงห์ที่คิดจะทำธุรกิจหรือกำลังทำอยู่บอกได้คำเดียวว่านี่คือจังหวะรุกฆาตพลังของดาวอาทิตย์ 1 ที่เป็นดาวประจำตัวมึงมันส่งเสริมภาวะผู้นำอย่างเต็มเปี่ยมทำให้มึงมีความกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆการเจรจาต่อรองกับคู่ค้าหรือลูกค้าจะเต็มไปด้วยพลังและอำนาจ มึงจะสามารถโน้มน้าวให้คนคล้อยตามได้ไม่ยากดาวพุธ ที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาและการสื่อสารก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีหมายความว่าการทำการตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้จะได้ผลดีเกินคาดการลงทุนเพื่อขยับขยายกิจการถือเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลไม่ใช่ทำตามอารมณ์ หมอลักษณ์แกฟันธงว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของหรูหรา งานอีเวนต์หรือธุรกิจที่อยู่เบื้องหน้าจะรุ่งเรืองเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้เพราะมันตรงกับจริตของมึงที่ชอบความโดดเด่นและมีรสนิยมแต่แกเตือนเรื่องหุ้นส่วนให้ดีดาวปัตตนิเรือนที่ของมึงมีดาวเสาร์เล็งอยู่อาจจะเจอปัญหาจากหุ้นส่วนที่คิดไม่ซื่อล่าช้าหรือมีอุดมการณ์ไม่ตรงกันถ้าจะร่วมทุนกับใครต้องทำสัญญาให้รัดกุมที่สุดอย่าเชื่อใจแค่ลมปากเด็ดขาด ทางด้านหมอช้างแกมองว่าธุรกิจที่จะไปได้ดีคือธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีออนไลน์หรือการค้าระหว่างประเทศเพราะดาวราหู ให้คุณในเรื่องเหล่านี้การใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทสินค้าหรือบริการจะทำให้ธุรกิจของมึงเป็นที่รู้จักในวงกว้างอย่างรวดเร็วหมอช้างแนะนำให้จัดฮวงจุ้ยของออฟฟิศหรือร้านค้าให้ดีโดยเฉพาะโต๊ะทำงานของผู้บริหารควรจะตั้งอยู่ในตำแหน่งมังกรที่มองเห็นประตูทางเข้าและมีกำแพงทึบอยู่ด้านหลังเพื่อเสริมบารมีและความมั่นคงให้กับธุรกิจ ส่วนหมอปลายพายกระซิบแกเน้นย้ำเรื่องบริวารหรือลูกน้องแกบอกว่าความสำเร็จของธุรกิจมึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวมึงคนเดียวแต่ขึ้นอยู่กับทีมงานด้วยให้ดูแลลูกน้องให้ดีเหมือนคนในครอบครัวมีน้ำใจกับเขาทำให้เขารู้สึกรักและภักดีต่อองค์กรเมื่อลูกน้องมีใจทุกอย่างก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นแกยังแนะนำให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของกิจการและบริวารด้วยจะช่วยลดปัญหาลูกน้องเข้าเข้าออกออกหรือปัญหาความขัดแย้งภายในองค์กรได้สรุปคือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการลุยธุรกิจแต่ต้องรอบคอบเรื่องหุ้นสอณวนและต้องซื้อใจบริวารให้ได้มึงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน 6. ด้านถูกหวยรวยเงินล้าน ไอ้สิงห์มาถึงเรื่องที่มึงรอคอยการถูกหวยรวยเป็นล้าน กูจะบอกมึงตามตรงตามหลักโหราศาสตร์นะเว้ยการที่คนเราจะถูกรางวัลใหญ่ขนาดนั้นได้มันไม่ใช่เรื่องของโชคอย่างเดียวมันต้องมีดาวที่ส่งกำลังถึงกันอย่างรุนแรงโดยเฉพาะดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าแห่งโชคลาภที่คาดไม่ถึงและต้องสัมพันธ์กับเรือนลาภะเรือนที่11และเรือนมรณะเรือนที่ซึ่งหมายถึงมรดกหรือลาภก้อนโตสำหรับดวงชะตาของมึงในตอนนี้มีแววแต่เป็นแววที่ต้องตีความให้ดี หมอลักษณ์เห็นดาวแบบนี้แกจะฟันธงทันทีว่ามีเกณฑ์ได้ลาภก้อนใหญ่จากสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะมาจากความฝันการมีเซนส์หรือการไปขอโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มึงนับถือเป็นพิเศษเลขเด็ดของมึงมักจะมาจากอายุของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพหรือเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือรถที่เพิ่งได้มาใหม่แต่แกย้ำว่าดวงแบบนี้มันมาเร็วไปเร็วถ้าถูกแล้วต้องรีบนำเงินไปต่อยอดหรือทำบุญทันทีอย่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนหมดไม่งั้นเงินล้านที่ได้มาอาจจะกลายเป็นแค่เงินผ่านมือ หมอช้างแกจะมองในมุมที่ปลอดภัยกว่าแกบอกว่าดวงของชาวสิงห์มีโชคจากการเสี่ยงจริงแต่ควรจะซื้อแบบติดเคล็ดมากกว่าทุ่มสุดตัวลองซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่พิการหรือซื้อในบริเวณวัดเก่าแก่โรงพยาบาลหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้มีพลังมากขึ้นและเลขนำโชคของมึงมักจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเองเช่นเลขวันเกิดเลขบัตรประชาชนหรือเลขทะเบียนรถคันที่ใช้ประจำหมอช้างไม่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินเพราะมันคือการพนันที่ผิดกฎหมายและอาจนำความเดือดร้อนมาให้ทีหลัง ส่วนหมอปลายพายกระซิบแกจะพูดถึงเรื่องเทวดาให้โชคแกบอกว่าช่วงนี้เทวดาประจำตัวหรือเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาดลใจหรือให้เลขเด็ดผ่านความฝันถ้ามึงฝันเห็นพระเห็นผู้ใหญ่ใจดีหรือฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆให้ลองตีเป็นเลขดูมีโอกาสสูงที่จะถูกรางวัลและแกแนะนำว่าก่อนวันหวยออกให้สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิแล้วอธิษฐานขอโชคจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเมื่อมีโชคแล้วอย่าลืมทำบุญใหญ่ตามที่ได้สัญญาไว้สรุปคือโอกาสรวยเงินล้านมันมีอยู่จริงสำหรับมึงแต่ต้องอาศัยทั้งดวงทั้งเซนส์และการทำบุญ ประกอบกันไม่ใช่แค่เดินไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วจะถูกได้ง่ายๆมึงต้องสร้างเหตุปัจจัยให้พร้อมด้วย 7. ด้านชีวิต มาดูภาพรวมชีวิตของมึงนะไอ้สิงห์ในช่วงนี้มันเหมือนบทละครที่มีครบทุกรสชาติทั้งบู๊ทั้งรักทั้งดราม่าดาวอาทิตย์ 1. ดาวประจำตัวมึงกำลังโคจรอย่างมีพลังทำให้มึงรู้สึกกระตือรือร้นมีไฟในการใช้ชีวิตอยากจะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด แต่ในขณะเดียวกันดาวบาปเคราะห์อย่างดาวเสาร์และราหู ก็ยังส่งอิทธิพลอยู่ทำให้ชีวิตมึงยังต้องเจอกับบททดสอบและความท้าทายเข้ามาเป็นระยะระยะมันคือช่วงเวลาของการสร้างบารมีมึงต้องผ่านด่านพวกนี้ไปให้ได้เพื่อที่จะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ในมุมของหมอลักษณ์แกจะฟันธงว่าชีวิตของราศีสิงห์กำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเช่นได้ตำแหน่งใหญ่โตมีชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำแต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบและความกดดันมหาศาลสุขภาพต้องระวังให้มากโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับหัวใจความดันโลหิตและกระดูกสันหลังซึ่งเป็นจุดอ่อนของชาวราศีสิงห์อย่าหักโหมทำงานจนลืมดูแลตัวเอง หมอช้างแกจะให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลแกบอกว่าชาวสิงห์ควรหาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างอย่าตึงกับชีวิตมากเกินไปการไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติเช่นทะเลหรือภูเขาจะช่วยชาร์จพลังชีวิตให้มึงได้เป็นอย่างดีและในเรื่องของครอบครัวให้เอาใจใส่คนในบ้านให้มากขึ้นอย่าเอาแต่สังคมกับเพื่อนฝูงข้างนอกจนละเลยคนใกล้ตัว เพราะเมื่อมึงมีปัญหาคนที่จะอยู่ข้างมึงจริงๆก็คือครอบครัวหมอช้างแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหัวใจหรือบริจาคโลหิตเพื่อแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพ ส่วนหมอปลายพายกระซิบแกจะมองลึกลงไปในเรื่องของจิตวิญญาณแกบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มึงควรจะหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเองให้มากขึ้นลองหาเวลาไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ภาวนาจะช่วยให้มึงมีสติในการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ดีขึ้นแกเตือนว่าให้ระวังเรื่องอีโก้หรือทิฏฐิมานะของตัวเองให้ดีมันคือศัตรูตัวฉกาจที่จะทำลายทุกอย่างในชีวิตมึงได้จงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้และรู้จักการให้อภัยแล้วชีวิตของมึงจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริงสรุปคือชีวิตมึงกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมีทั้งโอก หาสอและความท้าทายมึงต้องดูแลทั้งร่างกายจิตใจและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีแล้วมึงจะผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างสวยงาม 8. ด้านเสี่ยงโชคชะตา ไอ้สิงห์คำว่าเสี่ยงโชคชะตามันลึกซึ้งกว่าการพนันนะเว้ยมันหมายถึงการกล้าที่จะเดิมพันกับชีวิตกล้าที่จะออกจาก comfort zone เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสำหรับมึงที่มีดาวอาทิตย์ 1 เป็นดาวประจำตัวความกล้าได้กล้าเสียมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วแต่การเสี่ยงในช่วงนี้ต้องมีศิลปะและสติปัญญาประกอบด้วยดาวปุตะเรือนที่สอง ซึ่งหมายถึงการเสี่ยงโชคและการลงทุนของมึงกำลังได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสสซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาและคุณธรรมนี้เป็นสัญญาณที่ดี หมอลักษณ์เห็นดาวแบบนี้แกจะฟันธงทันทีว่าเสี่ยงแล้วรวย แต่ต้องเป็นการเสี่ยงที่ผ่านการคิดวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วไม่ใช่การเสี่ยงแบบมั่วๆการลงทุนในตลาดหุ้นกองทุนหรือคริปโตเคอเรนซีมีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงแต่ต้องเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีพื้นฐานดีมีอนาคตไม่ใช่หุ้นปั่นหรือเหรียญมีมที่ไม่มีสาระอะไรเลยการเสี่ยงโชคในชีวิตเช่นการลาออกจากงานประจำมาเปิดบริษัทของตัวเองหรือการลงทุนลงแรงกับโปรเจกต์ใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครทำถือเป็นจังหวะที่ดีที่จะลงมือทำ ทางด้านหมอช้างแกจะเตือนให้กระจายความเสี่ยงอย่าเอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวถ้าจะลงทุนก็ให้แบ่งเงินลงทุนในหลายๆรูปแบบอย่าทุ่มไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งจนหมดตัวเพราะถ้าพลาดขึ้นมามึงจะเจ็บหนักการเสี่ยงโชคชะตาที่ดีที่สุดในมุมของหมอช้างคือการลงทุนในตัวเองเช่นการลงเรียนคอร์สเพิ่มเติมเพื่อ upskill หรือการพัฒนาความสามารถพิเศษของตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกเพราะนี่คือการลงทุนที่มีแต่จะได้กำไรไม่มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนเลย ส่วนหมอปลายพายกระซิบแกจะมองในมุมของกรรมและดวงแกบอกว่าการเสี่ยงโชคชะตาใดๆก็ตามมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่สั่งสมมาด้วย ถ้ามึงเป็นคนดีมีศีลธรรมการเสี่ยงของมึงก็มักจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่ถ้ามึงเป็นคนโลภมากคิดไม่ซื่อการเสี่ยงนั้นอาจจะนำพาความพินาศมาให้แกแนะนำว่าก่อนจะตัดสินใจเสี่ยงโชคในเรื่องใหญ่ๆให้ลองไปทำบุญใหญ่หรืออธิษฐานจิตต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มึงนับถือเพื่อขอให้ท่านช่วยเปิดทางและชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้และให้ระวังการพนันขันต่อทุกชนิดที่ผิดกฎหมายเพราะมันจะดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีและเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในชีวิตมึงสรุปคือมึงมีดวงในการเสี่ยงโชคชะตาแต่ต้องเป็นการเสี่ยงอย่างมีสติมีข้อมูลและอยู่บนพอ พื้นฐานของความดีงามไม่ใช่เสี่ยงแบบนักพนันที่หวังรวยทางลัดเข้าใจตรงกันนะ ขอขอบคุณชาวราศีสิงห์ที่อยู่จนจบคลิปนะคะขอให้พลังแห่งความมุ่งมั่นและความเป็นผู้นำของคุณนำพาให้ชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสดีๆความสำเร็จที่จับต้องได้และชื่อเสียงที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของชาวสิงห์อย่างแท้จริงหากช่วงนี้คุณกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ขอให้สิ่งนั้นประสบผลสำเร็จเกินความคาดหมายหากคุณกำลังเหน็ดเหนื่อยขอให้มีพลังใจที่แข็งแรงขึ้นในทุกวันและหากคุณกำลังรอคอยข่าวดีใดๆขอให้จักรวาลส่งข่าวนั้นมาในเวลาอันใกล้ อย่าลืมนะคะชาวราศีสิงห์คือผู้นำโดยธรรมชาติมีแสงสว่างในตัวเองและไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดขอให้คุณเปล่งประกายและเดินหน้าไปด้วยความมั่นใจทุกย่างก้าว หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ